สวัสดีครับ มาว่า Phuket card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ
ตี 1ลมพัด ตี 2หมาเห่า ตี 3เรามาพบกับ spoil ของ Duskmourn House of Horror กันดีกว่า ก็เป็นที่ออกมากันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยออกมาเลยนะครับสำหรับ spoil ของ Duskmourn ตอนนี้เราก็น่าจะเห็นการ์ดที่ทั้งเรียกได้ว่าน่าสนใจหรือว่า ability ที่กลับมาในมาดใหม่ หรือว่า ability ที่ใหม่ล่าสุดเลยมันจะมีอะไรบ้างหรือว่าจะมีอะไรที่น่าจับตามองใน Duskmourn เดี๋ยวเราจะมาดูกันพร้อมๆกับ spoil ที่ออกมาแล้วจำนวนหนึ่งอันนี้ย้ำนะว่าจำนวนหนึ่งเพราะว่าเพิ่งออกมา 2 วันเอง เราไปดูกันเลย1 Eerie Eerie ไม่ใช่อีลีนะครับ Eerie นี่เป็น ability ที่มันจะ trigger ตอน enchantment มันลงมาบน battlefield อันนี้คือ 1 แล้วนะ และ 2 คือตอนที่เรา unlock ประตูได้ทั้งหมดก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า unlock ประตูคือยังไง แต่อันเนี้ยมันจะ trigger 2ครั้ง มันก็จะเชื่อมกับ enchantment ใหม่ก็คือ enchantment room room เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ฝั่งก็คือตอนที่เราไล่เราสามารถไล่ฝั่งไหนก่อนก็ได้ แล้วฝั่งนั้นอ่ะมันจะเป็นห้องที่ unlock อีกฝั่งหนึ่งจะล็อกไว้ เราต้องจ่ายเพื่อปลดอีกฝั่งหนึ่งออกมา ให้มัน unlock อีกฝั่งหนึ่งแล้ว ability ที่บอกว่า unlock ห้องทั้งหมดก็จะ trigger อีกครั้งหนึ่งเหมือนกับว่าอันเนี้ยมันจะทำให้ room อ่ะทำได้ 2 ครั้งก็คือ room ลงมาครั้งหนึ่ง trigger room unlock อีกครั้งหนึ่งก็ trigger ก็ประมาณนั้น ส่วน room เนี่ยก็จะมีทั้งแบบใช้ระยะสั้นหรือใช้ระยะยาวได้ ตอนนี้ก็ออกมาไม่มากนะมาสองสามอันเองมั้งเดี๋ยวก็จะมาดูว่า room ร้อยๆมีอะไรกันบ้าง แต่ตอนนี้ก็เอามาเป็นกระแสก่อน แต่ room นี้ก็ดูดีนะ อย่างเช่น room ห้องตุ๊กตาเนี่ยก็ถ้าตีแล้วก็จะเสกตุ๊กตาขึ้นมา ตัวที่ตีนี้ต้องไม่ใช่ตุ๊กตานะ ต้องมีตัวอื่นมาตีด้วย Impending Impending นี้ก็จะเป็น kicker กลับหัวนะครับ ซึ่งก็ลงมาตอนแรกอ่ะมันยังจะเป็น enchantment เฉยๆนะยังตีไม่ได้แต่จะมีเอฟเฟกต์แต่มีคนเอามาเป็น combo แล้วนะ เล่นกับไอเซอร์ตัวใหม่อ่ะที่มันเสก enchantment ที่ไม่ใช่ออร่าให้เป็น creature ได้ โอ้โห คือ <laughs> นี่การ์ดยังไม่ออก combo มาแล้วเหรอวะเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่า impending นี้ก็จะเป็นอาจจะทำให้เกิด deck ใหม่ๆได้เยอะเลยนะ เพราะว่าแต่ละตัวของ impending อ่ะก็จะเป็น creature ที่ทรงพลัง Delirium จากที่เห็นนี่ก็คือการ์ดใบเนี้ย Demonic Consul ถ้าไม่ Delirium มันก็จะหา demon ขึ้นมือได้แล้วก็รีวิวให้ดูว่าเป็น demon นะ แต่ว่าถ้า Delirium เรียบร้อยแล้วก็คือมีการ์ดสี่ type ในหลุม อันนี้เป็น ability เก่า ก็คือจะเป็นอะไรก็ได้ครับ Land Enchantment Creature Artifact Instant Sorcery Planeswalker หรือแม้แต่ Battle ก็จะถูกนับเป็นหนึ่งการ์ด type ไอเนี้ยมีแค่4อันก็พอที่มันแตกต่างกัน ก็จะเกิดเป็น Delirium แล้วถ้าเป็น Delirium ใบนี้ก็จะเป็น Demonic Tutor เลยอู้ เฮ้ยแล้วที่สำคัญคือ Delirium มันทำไม่ได้ยากเลยนะคุณ ผมว่ามันง่ายกว่า Throne อีกอะแต่ก็ต้องมาดูกันว่าสถานการณ์ของเราจะทำให้ ability Delirium อ่ะมันใช้ได้หรือไม่ ต่อไป Manifest Dread Manifest นี้เคยถูกทำมาแล้วนะครับในบล็อกของ Khans of Tarkir แต่ว่าตอนนี้คือเขาไม่จ่าย3ม็อบได้2 2แล้วนะครับ คือจบไปได้แล้ว จบไปได้แล้ว ability เนี้ยมันต้องดูด้วยนะครับว่าเดี๋ยวนี้สีเขียวจ่าย2ได้3 3แล้วนะครับ จะมาจ่าย3ได้2 2อะไรดูยุคซะบ้างเขาก็เลยอ่ะให้ manifest ฟรีไปเลย เออ แต่มันจะเป็นการ manifest ที่แบบเหมือนเป็น drawback ในบางใบ เช่นใบนี้ทำลายตัวอื่นแล้วก็เจ้าของได้ manifest Dread ใบหนึ่ง manifest Dread ก็คือเปิดหัวกองเอา 2 ใบในนั้นนะเลือกเอาใบหนึ่งมาแล้วก็คว่ำไว้ มันจะเป็น 2 2 creature แล้วก็เราสามารถจ่ายค่าร่ายมันเพื่อหงายหน้ากลับขึ้นมาได้แต่ไม่ใช่ creature ก็อดนะจ๊ะ แล้วอีกใบหนึ่งก็อยู่ที่เดิมอะ <laughs> คือมันให้แค่ดูอย่างเดียว มันไม่ได้ให้เอาไปไหน ก็ถือว่าดีนะก็คือมันไม่มีใครมาจ่าย3หมอบกันแล้วอะคุณ Manifest Dread นี้ก็อาจจะเป็น drawback ที่ดี บางตัวก็ลงมาแล้วให้เรา Manifest Dread เลยก็อาจจะมีก็ได้ เดี๋ยวลองดูว่า ability นี้จะ work หรือไม่ Survival Survival นี้มันจะทำงานใน Main Phase 2 ก็คือ Main Phase 2อ่ะมันจะกำหนดอะไรสักอย่างไว้อะอย่างไอ้ตัวเนี้ยมันจะกำหนดว่าถ้าเรา tap มันจะเกิด ability ขึ้น ผมว่าก็น่าจะมีกำหนดหลาย ๆ อย่างนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะกำหนดให้เราทำอะไรบ้าง แต่ว่าหลัก ๆ ก็คือ Survival อ่ะมันจะสร้างเอฟเฟกใน Main Phase ที่ 2 ผมไม่รู้ว่าใบอื่นที่ออกมาในอนาคตมันจะเป็นยังไงนะ แต่ใบนี้ก็คือถ้าใบนี้ tap ใน main phase ที่ 2 มันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ก็คือถ้าคุณไปรบมาแล้วคุณยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็จะมีของแถมไม่ได้ขึ้น หมดจาก ability ที่น่าสนใจไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยการ์ดที่น่าสนใจกันบ้างอย่างเช่นนี่เลยมี Wanderer ออกมาแล้วก็ต้องมีไคโตนะครับ ตามจีบ Wanderer กันมาถึงพิภพนี้ทีเดียว ไคโตนี้ก็จะเป็น Planeswalker ที่สามารถจะเป็น creature ได้ด้วยนะ แล้วที่สำคัญคือมีนินจิตสึนะครับ ก็คือเป็น Planeswalker นินจิตสึเออแต่มันก็คล้ายๆกับตัวแรกดีนะ มันนินจิตสึลงมาได้เลย ค่านินจิตสึไม่แพงด้วยนะ นินจิตสึ3แต่ว่าได้ถึง 3-4 เลยทีเดียว แล้วก็มี emblem ที่สามารถปั๊มนินจาให้เก่งขึ้นเรื่อยๆได้ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีนินจาใน Standard กี่ตัววะ อ่ะแน่นอนมี Changeling อยู่ 2-3 ตัว ถ้าอื่นก็เก่งทีเดียวสำหรับไคโตตัวนี้ นี่น่าจะเป็นการ์ดรอดใบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับฟ้าดำ control นะน่าจะเป็นใบที่เก่งทีเดียวครับ ต่อไปเจ้าบ้านวากาวอตนะครับ วากาวอตนี้ก็น่าจะเป็นคนที่สร้าง Duskmourn ขึ้นมา ability อย่างเงี้ยขนาดอย่างเงี้ยมันต้องอยู่ deck ขุดอยู่แล้วคุณใครจะมานั่งลงมันได้ แต่ว่าคือผมดูแล้วผมเหมือนเห็น Lord of the Pit อีกรอบหนึ่งเลยอะตัวเนี้ยไอ้วากาวอตก็ถ้า มีการ์ดเขาตกสุสานแล้วก็รีมูฟมันออกไป แล้วก็เราสามารถเล่นการ์ดนั้นได้ในแบบจ่าย life แทนค่าร่ายนะ คือตัวนี้มันถูกสร้างมาให้เก่งอยู่แล้วครับ เทียบกันคืออยู่คู่ได้ขุดแน่นอน ถ้าได้ขุดมาใน Standard เมื่อไหร่ก็น่าจะมีตัวนี้ติดมาด้วยนะครับ ต่อไปเล่นง่ายๆอย่างนี้เลย Meathook Massacre ภาค2 Meathook Massacre อันแรกเนี่ยมันจะลดแค่1 life ใช่ไหมแล้วมันจะลงมาพร้อมกับการติดลบที่แบบหนักหนาสาหัสมากครับ ก็คือเขาจะให้ปั๊มติดลบทีเดียว แล้วก็เราได้ life เขาเสีย life แต่อันเนี้ยมันจะลงมาพร้อมกับการ sacrifice ก็คือจ่าย 4 ลงก็พอ แล้วที่สำคัญคือหลังจากนั้นน่ะมันจะเอาเอฟเฟกต์นี้ต่อไปด้วยก็ได้โดยไม่ต้องทำในครั้งแรกนะครับเอฟเฟกต์มันก็คือถ้าเรา creature ตายจ่าย3 life แล้วมันก็จะขึ้นมาพร้อม Finale Counter แล้วถ้า creature เขาตายเขาไม่จ่าย3 life เราจะได้เขามาแทนใน Finale Counter เหมือนกัน เรียกได้ว่าได้ขึ้นทั้งรอบนะครับ โอ้โห ผมว่าเก่งไม่แพ้ Meathook อันแรกเลยนะเนี่ย ถ้าเป็น Meathook อันที่ 3 นี่ คือเดาไว้ได้เลยว่ามันต้องเก่งมาก แล้วที่สำคัญคือค่าร่ายน่าจะเพิ่มเป็นดำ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 แล้วก็ X อะชัวร์ ไม่รู้ว่าจะมีครั้งที่ 3 หรือเปล่านะ สาขา 3 ต่อไปการ์ด common ที่น่าสนใจอ่ะใบนี้ผมถูกใจเป็นการส่วนตัวนะครับ Turn Inside Out ร่ายแดงหนึ่งบวก3บวก0แล้วก็ถ้าตายอ่ะมันจะสามารถ Manifest Death ได้ อุ้ยมันนึกถึงวัวง้างมือใน Murder Karlov เลยอ่ะ ก็คือไอเนี้ยเขาใช้กันใน deck พวก Red Burn อยู่อะตอนนี้ แต่ว่าใบเนี้ยมันบวก3เนี่ยแล้วที่สำคัญคือไอตัวที่ลงมาสามารถกลายร่างได้ด้วย เออ ไม่รู้ใช้ใบไหนดีเลยนะ ใช้2ใบดีเลยไหมเฮ้ย อุ้ยอยากเล่น deck Red Burn เต็มที่แล้วใบนี้ ใบต่อไป Razorkin Needlehead ใบนี้ก็เป็นใบที่ไม่มีอะไรมากนะครับ First Strike ใน turn เราแล้วก็เข้าจั่วเจ็บหนึ่งแค่นี้จบโอ้ยง่ายๆอุ้ยนี่มันคิดถึงอะไรรู้ป่ะ เหมือนโชเดตเปี๊ยบเลย แต่เป็นโชเดตเบานะครับ โชเดตเบาที่มีค่าร่ายเพียงแค่2ผมว่าใส่ไว้เฉยๆ ก็เจ็บแล้วอะคุณ โอ้โห นี่คือตอด turn ละหนึ่ง turn ละหนึ่งในกรณีที่เขาไม่จั่วเลยนะ ถ้าเขาจั่วก็อึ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  แหมมาแต่สีแดงเว้ย อ่ะ ไปสีอื่นกันบ้าง มาสีเขียว สีเขียวเนี่ยเป็นการที่ชอบเป็นการส่วนตัวแล้วกัน เพราะว่าสีเขียวมันก็จะมี creature เก่งๆอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดู spoil ในเพจเอา นี่ก็คือ combo ที่เขาจัดมาให้แบบขำๆ ผมว่าคนเล่นใหม่น่าจะเล่นสนุกนะไอ้ combo เนี่ย Say its name พูดชื่อมันซะ แล้วก็Altanak the Twice Called อันเนี้ยตัวเนี้ยต้องเรียกถึง 3 ครั้งก็คือ Say its name อ่ะจะต้องอยู่ในสุสาน3 อัน แล้วก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะ remove มันแล้วก็จะเรียกไอ้ตัวเมื่อกี้ออกมาจาก deck ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียค่า cost อะไรเลย เงื่อนไขก็คือต้องมี Say its name ในสุสาน 3 ใบเท่านั้น ซึ่ง Say its name ก็ทำหน้าที่โม่อยู่แล้วครับ ซึ่ง deck Self-Mill อ่ะน่าจะติดไว้บ้างก็ดีเหมือนกันนะ เออผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ work ขนาดไหน แต่ว่าสำหรับคนเล่นใหม่อ่ะผมว่าน่าจะชอบกันกับ combo นี้เทียมคือถูกด้วยแหละ ต่อไป Who you gonna call Ghost Buster ไม่ใช่ดิ Ghost Vacuum Ghost Vacuum นี้เป็นเครื่องดูดผีนะครับ เครื่องดูดผีนี่จะทำหน้าที่จ่ายหนึ่งแล้วก็รีมูฟการ์ดจาก graveyard จะรีมูฟอะไรก็ได้ แต่ควรจะเป็น creature นะ เพราะว่าจ่าย6แล้วทำลายเครื่องดูดผี มันจะเอา creature ที่โดนดูดไปกลับเข้ามาในสนามทั้งหมดสภาพโทเค็นนะครับ แล้วก็เป็น1-1ก็เป็น rare ที่สนุกดีนะ ถ้าสมมติมีวิธีใช้หรือว่าพวก deck control จะมาใช้ในการปิดหรือว่าเอา Enter Battlefield Effect แบบลงทีเดียวก็พินาศวอดวายก็อาจจะมีที่ก็ได้ ที่มันคือค่าไล่แค่หนึ่งเองอ่ะโอ้โหโคตรน้อยเลย สามารถลงมาตอนแรก ๆได้ แบบลง turn ที่ไม่ต้องทำอะไรก่อนนะ แล้ว turn หลังๆก็เปิด mana ไว้เคาน์เตอร์ ก็เป็นอะไรที่ดีทีเดียว อันนี้ล้อ Ghostbuster นะครับ <laughs> คือแบบไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย เครื่องเหมือนกันมาก สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคิดว่าจะไม่มาซะแล้วสำหรับ land หัวตั้งนะครับ land หัวตั้งเนี่ยมันจะลงมาแล้วให้ได้หนึ่งสีอย่างที่มันบอก แล้วก็มันบอกว่าถ้าเราควบคุม land สีคู่ของมันอ่ะมันจะให้ได้อีกหนึ่งสีหนึ่งคืออันนี้คือลงหัวตั้งนี่สำคัญมากเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เรามี land ลงหัวตั้งแบบแค่ cycle เดียวคือ plain land นอกนั้นก็จะมีเงื่อนไขเยอะแยะไปหมดเลย ที่มันคือไอ้ land ที่ออกมาเมื่อวานน่ะออกมาเป็น land common นะครับ มันบอกว่าถ้าคุณมี 13 life ก็จะลงหัวตั้งโอ้โห ไม่รู้จะลงหัวตั้งวันไหน แต่นี่อันนี้คือเก่งมากเก่งมากเป็น land หัวตั้งที่ play เลยครับแนะนำให้เก็บกันนะครับราคาน่าจะดี แล้วก็ที่มันคือเป็น first print ซะด้วยก็คือ ไม่มีการปริ้นที่ไหนมาก่อนในโลก โอเค คราวนี้มาถึงน้ำจิ้มอันสุดท้ายก็คือ Special Guest มีอะไรกันบ้างมาดูกัน Hollow Hunting ที่ reprint มา Encopulate Phantom Image Damnation Sacrifice ที่ reprint มาครั้งแรกหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่าครั้งแรกหรือเปล่านะ แต่ผมจำไม่ได้เลยว่ามันเคย reprint หรือเปล่า นี่ก็คือ Special Guest ที่รอดๆนะครับ Special Guest อะหลังๆมันจะมีแบ่งสองฟากฟากรอดกับฟากตาย <laughs> อันนี้คือฟากตายไม่อยากเอามาให้ดูให้ไม่เสียกำลังใจนะครับ แต่ว่าดูสิ่งที่ดีๆดีกว่าเนาะสำหรับ Special Guest นี้ก็มีสิทธิ์ได้ทุกซอง ไม่ว่าจะเป็นซองอมาตย์หรือ Play Booster นะครับ แต่ว่าถ้าใครซื้อ Nightmare Bundle เนี่ย ก็จะได้ซองพิเศษที่จะมีการ์ด art ผีกับการ์ด art โปสเตอร์หนังอีก 6 แบบ ซึ่งอันเนี้ยไปดูในเพจเราแล้วกัน เราจะไม่ spoil ในนี้เพราะว่าเกริ่นมาเยอะแล้ว โอเค เป็นไงกันบ้างสำหรับ First Look ของ Duskmourn House of Horror จะดีจะแย่ หรือดูเป็นยังไงบ้าง ก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับอย่างมีความสุข แล้วเจอกันใน spoil หน้าสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ